สวัสดีจ้าเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูยะเช่นเคยนะคะ วันนี้เด็กๆทุกคนเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสบายดีไหมคะลูก สบายดีนะคะ คุณครูยะก็สบายดีเช่นกันค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะหยุดอยู่ที่บ้านเด็กๆเรียนออนไลน์ตั้งใจเรียนกันหรือเปล่าคะลูก ตั้งใจกันทุกคนนะคะ แล้วเด็กๆเป็นเด็กดี เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่กันบ้างไหมคะ น่ารักมากเลยนะคะ เด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ ลูกต้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ สงสารคุณพ่อคุณแม่นะคะลูก ทำได้ไหมคะ เด็กๆทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะ แล้วตอนนี้ล่ะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเป็นเด็กดี เด็กน่ารักของคุณครูยะกันหรือยังคะ ใครพร้อมแล้วยกมือให้คุณครูยะดูสูงๆหน่อยค่ะ สูงๆเลย ทุกคนน่ารักมากเลยนะคะ เด็กดีของคุณครูยะ เอามือวางไว้ที่หัว แล้วลดตัวลงมาที่ไหล่ เอามือวางไว้ที่ไหล่ เธอช่างไฉไลไฉไลจริงๆ เอามือวางไว้ที่ตัก เด็กๆช่างน่ารักน่ารักจริงๆ มือวางที่ตักแล้วยืดหลังตรงนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณครูยะจะนำเด็กๆเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนในวันนี้กันนะคะลูก สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูยะจะมาทบทวนยานพาหนะให้กับเด็กๆค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าภาพที่คุณครูยะนำมานี้ มีอะไรบ้างเอ่ย เห็นอะไรคะวิ่งไปวิ่งมา มีรถและเครื่องบินนั่นเองใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูยะจะมาทบทวนยานพาหนะให้กับเด็กๆกันค่ะ และท้ายคลิปนะคะ คุณครูยะก็จะมีแบบฝึกการเขียนพยัญชนะไทยมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ จะเป็นตัวอะไรนั้น จากรูปภาพ เราจะมาฝึกการเขียนพยัญชนะไทย ชื่อว่าอะไรคะลูก นอเนนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูยะจะให้เด็กเขียนนอเนนกันนะคะ ตอนนี้เด็กๆปรบมือแปะแปะ เรียกแพะเข้ามา ลูกแพะไม่มารูดซิปเอามือกอดอก เปิดหูเปิดตา แล้วก็นั่งตัวตรง เตรียมตัวเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนในวันนี้กันเลยค่ะ เมื่อสักครู่นี้คุณครูยะบอกกับเด็กๆว่าเราจะมาทบทวนเกี่ยวกับอะไรคะลูก ยานพาหนะนั่นเองใช่ไหมคะ เด็กๆจ๋าลองบอกคุณครูยะได้ไหมคะลูกว่ายานพาหนะคืออะไรคะทำไมต้องใช้ยานพาหนะคะลูก ยานพาหนะที่เด็กๆรู้จักมีอะไรบ้าง อย่างเช่นอะไรบ้างคะ รถ เครื่องบิน อะไรอีกคะ เรือ รถจักรยาน รถมอเตอร์ไซค์ ใช่ไหมคะ อ้าว แล้วทำไมเด็กๆต้องมียานพาหนะเหล่านี้ล่ะคะ เพราะอะไรคะลูก เพราะว่ายานพาหนะสามารถพาเราไปยัง จุดหมายที่เราอยากจะไปได้ ไปถึงจุดหมายที่เราต้องการจะไปได้ และถึงอย่างรวดเร็วด้วยใช่ไหมคะ โดยการที่เราไม่ต้องเดินไป ถ้าการที่เราเดินไปถึงช้าหรือเร็วคะ ถึงช้า ก็เลยทำให้มีการใช้ยานพาหนะในการพาเราไปถึงจุดหมายได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ อย่างเช่นถ้าเด็กๆนะคะ ต้องการเดินทางไปที่ ไกลๆ อย่างเช่นไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัด ที่อยากให้ถึงอย่างรวดเร็วประหยัดเวลา เซฟเวลาในการเดินทาง เราจะต้องเลือกใช้ยานพาหนะที่เหมาะสมเพื่อพาเด็กๆไปถึงจุดหมายได้ทันเวลานะคะ แต่ถ้าเด็กๆต้องการที่จะเดินทางในระยะที่ใกล้ๆนะคะ เด็กๆก็เลือกใช้ยานพาหนะที่สามารถเคลื่อนที่ได้ช้าลง และสะดวกสบายสามารถนำพาเด็กๆไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยนะคะ อย่างเช่นถ้าเด็กๆต้องการเดินทางโดยการถนนเด็กๆควรเลือกใช้ยานพาหนะแบบใด แล้วถ้าเด็กๆต้องการที่จะเดินทางทางน้ำขนย้ายสิ่งต่างๆ โดยใช้ การคมนาคมทางน้ำเด็กๆจะเลือกใช้ยานพาหนะแบบใดนะคะ แล้วถ้าเด็กๆต้องการไปที่ไกลๆอย่างเช่นไปต่างประเทศ เราจะไปยังไงให้ถึงจุดหมายได้เร็วที่สุด เด็กๆควรใช้ยานพาหนะแบบใดนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูยาก็จะให้เด็กมาทบทวนยานพาหนะที่เราใช้ในการคมนาคมทั้ง3เส้นทางนะคะ เด็กๆจ๋า การคมนาคมทั้ง3เส้นทาง เด็กๆบอกคุณครูยาได้ไหมคะ ว่ามีทางใดบ้าง ทางใดบ้างคะลูก การคมนาคมทั้ง3เส้นทางนะคะ เราก็จะพบเจอได้ก็คือทาง 1ก็คือทางบก ทางบกก็คือที่ไหนคะลูก ถนนนั่นเองใช่ไหมคะ ทางบกก็คือถนนนะคะ ถนน เด็กๆคิดว่ายานพาหนะ ที่ ใช้บนถนนคืออะไรคะลูก เรือ เครื่องบิน หรือรถยนต์คะ ถูกต้องค่ะ ยานพาหนะที่เราใช้ทางบก เรามาดูกันเลยนะคะ ยานพาหนะที่เราใช้ทางบกก็คือ อะไรคะลูก รถยนต์นั่นเองนะคะ รถยนต์ รถจักรยาน หรือรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะคะลูก รถไฟก็ ใช้ทางบกเช่นกัน แต่รถไฟจะต้องอยู่บน ถนนของรถไฟเรียกว่ารางรถไฟนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเด็กๆนะคะ จะใช้เส้นทางการคมนาคม ที่2คืออะไรคะลูก การคมนาคม อีกเส้นทางหนึ่ง ตรงนี้คือ ทางน้ำนั่นเองค่ะ การคมนาคมเส้นทางที่2ก็คือทางน้ำนะคะ เด็กๆจะใช้ยานพาหนะแบบใดคะลูกที่ใช้สำหรับการเดินทางทางน้ำ ขนสินค้าทางน้ำ เคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆ โดยใช้ การคมนาคมเส้นทางน้ำ เด็กๆจะต้องเลือกใช้ยานพาหนะแบบใดคะลูก คืออะไรคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ใช้ เรือนั่นเองนะคะ ซึ่งเรือก็จะมี เรือที่ แตกต่าง และ หลากหลายออกไปขนาด แล้วก็รูปแบบของเรือ แล้วก็ลักษณะของการใช้งานนะคะ เรือมีหลายรูปแบบนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูยะจะให้เด็กๆได้เรียนรู้ด้วยนะคะ แล้วถ้าเด็กๆต้องการ ที่จะ เดินทางอีกเส้นทางหนึ่ง ที่นอกเหนือจากทางบก ทางน้ำ อีกเส้นทางหนึ่งที่เป็นเส้นทางการคมนาคมและถึงจุดหมายได้เร็วที่สุด เมื่อเด็กๆเดินทางไปไกลๆ เด็กๆจะเลือกใช้เส้นทางเนี้ยเพื่อให้ถึงจุดหมายที่ไกลและประหยัดเวลาที่สุด เส้นทางการคมนาคม ทางที่3ก็คืออะไรคะลูก อยู่บนท้องฟ้าคืออะไรคะ ทาง อากาศนั่นเองนะคะ เราก็จะใช้เส้นทางการคมนาคมทางอากาศ ยานพาหนะที่เราใช้ในการเดินทางทางอากาศคืออะไรคะลูก เครื่องบินนะคะ แล้วก็ มีจรวดด้วยนะคะลูก อันนี้ก็เป็นยานพาหนะที่เราใช้ ทางอากาศนั่นเองนะคะ เด็กๆลองทบทวนให้คุณครูยาฟังสิคะลูกว่าเส้นทางการคมนาคมทั้ง3เส้นทางมีทางใดบ้างคะ ทางบก ทางน้ำ ทางอากาศใช่ไหมคะ ทั้ง3เส้นทางนี้ก็จะใช้ยานพาหนะที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่ายานพาหนะที่เราใช้กันทางบกมีอะไรบ้าง เด็กๆลองบอกคุณครูยะนะคะ ทางบกที่เด็กๆใช้กันอยู่ในทุกๆวันในชีวิตประจำวัน เด็กๆลองนึกดูสิคะลูก เด็กๆใช้อะไรบ้างคะลูก ทางบกคือที่ไหนคะ ทราบไหมคะลูก ทางบกก็คือบนถนนนั่นเอง ลองนึกดูนะคะว่าเด็กๆใช้ยานพาหนะใดในการเดินทางทางถนน คืออะไรคะลูก อย่างเช่น จักรยานใช่ไหมคะ นอกจากจักรยานแล้วยังมีอะไรอีกคะลูก อะไรคะ รถยนต์ใช่ไหมคะ ซึ่งรถยนต์ที่เด็กๆใช้นะคะ เด็กๆก็จะมีทั้งรถบัส รถตู้ รถยนต์ส่วนบุคคล รถเล็กๆใช่ไหมคะลูก นอกจากรถยนต์แล้วก็ยัง มีอะไรอีกคะ รถจักรยานยนต์ หรือเรียกสั้นๆว่ารถมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะคะ รถจักรยานยนต์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ยานพาหนะที่เราใช้ทางถนน หรือเรียกว่าทางบกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จักกับยานพาหนะที่เราใช้ทางอากาศกันบ้างนะคะ เด็กๆบอกคุณครูยะสิคะว่ายานพาหนะใดที่เราใช้ทางอากาศคะลูก ถ้าเกิดเด็กๆต้องการที่จะเดินทางด้วยยานพาหนะ ทางอากาศ การคมนาคมทางอากาศเด็กๆจะเลือกใช้อะไรคะ ใช้เรือได้ไหม หรือใช้รถยนต์ได้ไหมคะ รถยนต์สามารถขึ้นไปลอยบนฟ้าได้ไหมคะลูก แล้วเรือสามารถขึ้นไป ลอยอยู่บนท้องฟ้าได้ไหมคะ ไม่ได้ แล้วเด็กๆจะใช้อะไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ สำหรับยานพาหนะทางอากาศนะคะ ก็จะได้แก่เครื่องบินนะคะ เฮลิคอปเตอร์แบบนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็ยังจะเจอ อันนี้คืออะไรคะลูก บอลลูนนะคะ บอลลูนจะใช้ สำหรับการเดินทางที่ ไกลๆแค่นั้นเอง เหมือนเด็กๆจะเจอบางคนนะคะ จะซื้อบอลลูนมาขี่เล่นใช่ไหมคะลูก ลอยอยู่บนท้องฟ้าไประยะใกล้ๆแค่นั้นเอง แต่ถ้าเด็กๆต้องการที่จะเดินทางไปที่ไกลๆ อย่างเช่นไปต่างประเทศนะคะ เด็กๆก็สามารถเดินทางโดยใช้เครื่องบินนะคะ จะถึงจุดหมายได้เร็ว เซฟเวลาประหยัดเวลาในการเดินทางมากขึ้นนะคะ อย่างในประเทศไทยนะคะ เราก็จะใช้เครื่องบิน ในการ บินไปยังเดินทางไปยังต่างจังหวัดใช่ไหมคะ ใช้เวลาเพียงแค่ ไม่กี่นาทีเด็กๆก็ถึงจุดหมายได้เร็วนะคะ นอกจากมีเครื่องบินบอลลูนแล้วก็ยัง มียานพาหนะอีกอย่างหนึ่งก็คือจรวดนั่นเอง ซึ่งสามารถใช้ ทางอากาศได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยานพาหนะที่เราใช้ ทางอากาศนะคะ แต่ การเดินทางที่ใช้จำนวนคนเยอะๆ เด็กๆก็สามารถใช้เครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์ก็ได้นะคะ เรามาดูเส้นทางการคมนาคมทางน้ำกันบ้างนะคะเด็กๆคะ การเดินทางทางน้ำเด็กๆจะต้องใช้ยานพาหนะใดคะลูก ยานพาหนะที่เราใช้ทางน้ำก็คือ เรือต่างๆนั่นเองใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรือที่คุณครูยะบอกใช้ในการเดินทางทางน้ำนี้มีเรือแบบใดบ้างนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆคะเรือก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะเรือตรงนี้ก็จะเป็นเรือยนต์ที่ใช้ น้ำมันในการเคลื่อนที่นะคะจะเป็นเรือลำใหญ่เลยนะคะสามารถบรรจุคนได้หลายคนเลยนะคะแล้วก็ขน สามารถใส่สิ่งของได้เยอะด้วยนะคะ ลำใหญ่มากเลยนะคะใครเคยนั่งเรือแบบนี้บ้างคะ โอ้เคยนั่งด้วยเหรอคะคุณครูยะยังไม่เคยเลยค่ะลูก นอกจากเรือยนต์แล้วก็จะมีเรือที่รูปร่างหน้าตาแปลกๆอีกเลยแตกต่างกันออกไปนะคะใครทราบว่าเรือลำนี้ชื่อว่าเรืออะไรคะลูก เรือใบนั่นเองนะคะเรือใบนะคะจะสามารถเคลื่อนที่ด้วยแรงลมนั่นเองเห็นใบของเรือไหมคะอันนี้แหละค่ะที่เขาใช้ในการบังคับเรือให้แล่นได้ตามทิศทางที่เราต้องการให้ไปนะคะโดยอาศัยแรงลมนั่นเองค่ะ เรือลำต่อมาตรงนี้นะคะหลายคนจะเคยเห็นเลยแค่ จะคล้ายๆกับเรือประมงลำอันนี้ก็จะเป็นเรือประมงลำใหญ่แล้วก็จะมีเรือประมงลำเล็กด้วยใช่ไหมคะชาวประมงก็จะใช้ในการออกหาสัตว์ทะเลอย่างเช่นไปจับปลาอย่างนี้นะคะออกทะเลไปไกลๆก็จะสามารถใช้เรือแบบนี้ได้นะคะหรือจะใช้เรือในการ ข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะสามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ แล้วเรือตรงนี้นะคะเด็กๆจ๋าเรือตรงนี้เคลื่อนที่ด้วยการใช้แรงของคนค่ะนั่นก็คือเรือพายนั่นเองค่ะเด็กๆต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่พายเรือเรือถึงจะเคลื่อนที่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นยานพาหนะที่เราใช้ทางน้ำนั่นก็คือเรือแบบต่างๆนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดในวันนี้กันนะคะเรามาดูวิธีการเขียนพยัญชนะไทยตัวนี้กันก่อนเลยค่ะตัวอะไรคะลูกชื่อว่าอะไรคะ นอนีนนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนนอนีนก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะเรามาดูซิว่านอนีนเขียนยังไงคะลูก เริ่มเขียนจากตรงไหนก่อนเรามาดูกันนะคะสำหรับพยัญชนะนอนีนนะคะ เราเริ่มเขียนหัวกลมก่อน แล้วลากเส้นตรงขึ้นไปมีปากหยัก คล้ายกอไก่ ตวัดโค้ง ขึ้นด้านบน แล้วลากลงข้างล่าง ตวัดม้วนหัวด้านหลัง แล้วขีดเส้นตรงขึ้นไปข้างบนค่ะ ดูอีกรอบนึงนะคะลูก เขียนหัวกลม ลากเส้นตรงขึ้นไป มีปากหยักคล้ายกอไก่ ตวัดโค้งด้านบน แล้วลากเส้นตรงลงไปข้างล่าง ตวัดม้วนหัวด้านหลัง แล้วขีดเส้นตรงขึ้นไปข้างบน เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับพยัญชนะนอเนนนะคะ เด็กๆลากให้สวยนะคะ ลูกเอาให้ตรงรอยจุดประนะคะ อย่าลากเหมือนของคุณครูยะนะคะ ไม่ตรงค่ะ เด็กๆทำให้ดีให้สวยนะคะลูก ต่อไปนะคะ เด็กๆก็หยิบหนังสือคัดไทยขึ้นมาค่ะ แล้วเด็กๆก็เปิดงานไปที่หน้าที่ 26 ค่ะ มีเลข 2 กับเลข 6 นะคะสำหรับงานในหน้าที่ 26 นะคะ คุณครูยะก็จะให้เด็ก เขียนพยัญชนะ นอเนน แล้วก็ระบายสีรูปภาพด้วยนะคะ เขียนพยัญชนะนอเนน 2 บรรทัดด้านล่าง จุดประจะห่าง เด็กๆก็ลากเชื่อมกันนะคะ อย่าเว้นไว้นะคะลูก เขียนหัวกลม เหมือนที่คุณครูยะสอนเมื่อสักครู่นะคะ ลากขึ้นมีปากหยักเป็นกอไก่ ตวัดโค้งแล้วลากลงข้างล่าง ตวัดมาด้านหลังม้วนหัว แล้วขีดเส้นตรงขึ้นไป ลากเชื่อมกันให้ สวยงามนะคะ เด็กๆตั้งใจทำกันด้วยนะคะลูก งานชิ้นที่2ค่ะ ก็จะอยู่ในหนังสือคัดไทยสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กเล่มหนึ่งเด็กๆหยิบขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดงานไปที่หน้าที่ 20 มีเลข 2 กับเลข 0 นะคะ ให้เด็กๆออกแบบรถแสนสนุก เด็กๆมาออกแบบรถแสนสนุกกันเถอะ เด็กๆมาลองดูนะ มาลองออกแบบรถของเด็กๆตามจินตนาการดูซิว่ารถของเด็กๆที่ทำมาจากกล่องนมนี้ เด็กๆจะสามารถออกแบบวาดลวดลายแล้วก็ ต่อเติม รถของเด็กๆให้สวยงามได้หรือเปล่า เด็กๆวาดต่อเติมแล้วก็ออกแบบรถของเด็กๆได้ตามจินตนาการเลยนะคะลูก คุณครูยะไม่ต้องทำให้เด็กๆดูนะ มีตัวอย่างอยู่ตรงนี้นะคะ เด็กๆลองฝึกทำดูแล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของเด็กๆวาดลวดลายแล้วก็ต่อเติมรถของตัวเองให้สวยงามด้วยนะคะ อย่าลืมระบายสีมาด้วยนะคะลูก วาดรูปให้สวยงามเลย คุณครูยะจะดูซิว่าเด็กๆมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างงานศิลปะของเด็กๆได้ด้วยตัวเองมากน้อยแค่ไหนนะคะ คุณครูยะฝากงานชิ้นนี้ให้เด็กๆได้ทำด้วยตัวของเด็กๆเองเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูยะก็ฝากยานพาหนะที่เราใช้ ในการคมนาคมในการเดินทางทั้ง 3 เส้นทางนะคะ ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ ให้เด็กๆได้ไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมกันได้นะคะ ถ้าใครยังจำไม่ได้ก็สามารถเปิดคลิปย้อนหลังกลับไปเรียนรู้แล้วก็ศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับยานพาหนะที่เราใช้ในทั้ง 3 เส้นทางกันได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับเด็กๆในการใช้ชีวิตประจำวันในวันนี้และวันข้างหน้าได้นะคะ และที่สำคัญนะคะเด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านทำงานที่คุณครูมอบหมายให้เสร็จให้เรียบร้อย แล้วก็ตั้งใจทำกันด้วยนะคะลูกสำหรับวันนี้คุณครูยะขอลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ